ถ่ายแล้วค่ะน้องแก้ม
ก็วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องน้ำไงคะก็เลยกินน้ำโชว์ไปเลย
โอเค งั้นวันนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแลบ
แลบศาสตร์
เมื่อกี้
แลบสัตว์วันนี้มีอะไรเอ่ย
เกริ่นไปแบบว่ากินน้ำโชว์เมื่อกี้นี้ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการตรวจน้ำบ้าง
อ๋อ อื
โอ้โหแลบแห้งกันมาตลอดตั้งแต่
ม
EP 1ยัน EP นี้
มาเปียกตอนนี้แหละค่ะ
มาเปียกกันบ้างค่ะไม่สงกรานต์เราก็เปียกได้
อ่าพูดถึงแลบน้ำค่ะน้องแก้ม แล้วน้ำเนี่ยมันสำคัญยังไงกับในฟาร์มคะเนี่ย
ต้องบอกว่าในฟาร์มเนี่ยใช้น้ำค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่างถ้าฟาร์มหมูอ่ะใช้ตั้งแต่น้ำให้สัตว์กินอัวนี้สำคัญเลยเพราะมันเข้าไปในตัวสัตว์
อืม อืมอืม อืม
น้ำในการล้างเล้าล้างคอกต่างๆแถม
อืม
น้ำอะอย่างถ้าฟาร์มหมูมันจะมีคอกที่เป็นส้วมน้ำเลยก็จะมีคอกน้ำให้สัตว์อีก
อืม อ่าพวกน้ำล้างน้ำทิ้งก็คือมันก็คือน้ำที่ถูกทิ้งออกไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งน้ำทิ้งทั้งน้ำที่ให้สัตว์กินอันนี้คือ
อื ม
main หลักเลย main สำคัญของฟาร์มเลยฟาร์มเนี่ยก็จะมีการเหมือน
อืม
เอาหาแหล่งน้ำเนาะบางฟาร์มก็เป็นการเอาแหล่งน้ำจากข้างนอกขุดบาดาลหรืออะไรต่างๆแต่ก็ต้องมีการ
อืม
treat น้ำใช่
อ่าเพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่ดีพอ
แล้วมันคือจะโยงเข้าสู่การตรวจละ
อ่าต้องตรวจอะไรคะเนี่ย
อ่ะ เพราะว่าพอเวลาเรา treat น้ำเสร็จเนาะเราต้องมีการตรวจทวนสอบคุณภาพว่าน้ำที่เราใช้ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันมีการปนเปื้อนอะไรบ้างไหม
อ่า
ทั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆทั้งก่อโรคไม่ก่อโรคเนาะ
ค่ะ
ทั้งในส่วนของตัวทางกายภาพตัวโลหะหนักต่างๆว่ามันมีการปนเปื้อนปลอมปนเข้ามาไหม
อืม อืม อ่ะกายภาพตัวอย่างเช่น pH สีของน้ำกลิ่น
ใช่ ใช่ค่ะใช่เลย ใช่เลย
หรือแม้แต่ความขุ่นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในแต่ละฟาร์มเนี่ยเชื่อว่านะตอนนี้เนี่ยฟาร์มของบ้านเราส่วนใหญ่อะก็จะได้รับรองมาตรฐานฟาร์มเนาะซึ่งในการทำมาตรฐานฟาร์มเนี่ยก็ต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะคะเพื่อเป็นการแบบ
อืม อืม
confirm ว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะได้รับน้ำที่
ที่คุณได้คุณภาพ
มีคุณภาพใช่
เพราะว่าพี่สังเกตนะคะว่าบางครั้งเนี่ยน้ำที่ใสจริงๆแต่อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าโลหะหนักก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการ confirm นะคะดังนั้นการตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะพี่โบ
อืม
ในนอกจากในกลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะมีในกลุ่มของพวกโรงงาน
อืม
ที่ต้องการที่เขาเรียกว่าอะไรโรงงานที่มีการรับการรับรองระบบมาตรฐาน
อ่า
GHP HACCP ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โรงงานผลิตอาหารสัตว์
ค่ะ
โรงงานผลิตอาหารคนโรงเชือดโรงแปรรูปโรงตัดแต่งต่างๆเนี่ยต้องมีการตรวจน้ำทั้งหมด
อืม อืม
อย่างโรงงานผลิตอาหารสัตว์เนี่ยสงสัยแล้วเอ๊ะมันใช้น้ำตรงไหน
ใช่ค่ะ
ใช้น้ำในส่วนของการล้างมือพนักงาน
โอ
แล้วก็การล้างอุปกรณ์ต่างๆใช่
้ แค่ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นการต้องตรวจแล้วถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งน้ำที่เอามาใช้ตรงนี้ต้องตรวจว่ามีพวกเชื้อแบคทีเรียก่อโรคเนี่ยปนเปื้อนเข้าไปหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นพวกอีโคไลซัลโมโคลิฟอร์มต่างๆหรือถ้าเป็นในกลุ่มของโรงเชือดโรงแปรรูปโรงตัดแต่ง
อืม อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
โรงงานเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจน้ำที่เอามาใช้เพราะว่ามันเริ่มเป็นอาหารคนแล้วเนาะมันคืออาหารคนแล้วแหละน้ำที่จะไปสัมผัสกับตัวของ
อืม
Product
อืมอืม
ทั้งกระบวนการล้างกระบวนการผลิตต่างๆหรือแม้กระทั่งน้ำแข็งที่เอามาใช้ในกระบวนการก็ต้องมีการตรวจพวกคุณภาพซึ่งถ้าเป็นโรงงานที่ได้รับระบบมาตรฐานเนี่ยก็จะอ้างอิงกับตัว
อืม อืม อืม
standard ที่เป็นมาตรฐานน้ำดื่มของกระทรวงสาธารณสุขด้วยตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการตรวจตั้งแต่ทั้งทางกายภาพทางชีวภาพก็คือจุลินทรีย์ต่างๆเนาะแล้วก็ทางเคมี
อื ม ค่ะ อืมทั้งโลหะหนักต่าง
โลหะหนักต่างๆ
อืม
ทั้งหมดเลย
อันนี้ต้องรวมถึงน้ำทิ้งด้วยถูกไหมคะเพราะว่าเนี่ยมันก็คือการปล่อยเข้าสู่ระบบของคนและสู่สิ่งแวดล้อมและ
ใช่ อ่าใช่ ใช่ค่ะในโรงงานต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าในกระบวนการมีการบำบัดน้ำเสียเรียบร้อยแล้วเนาะจะปล่อยน้ำเข้าสู่
อืม
ทาง เขาเรียกว่าอะไรปล่อยน้ำเข้าสู่สาธารณะ
อืม
หรือมีการจะต้องมีการเอาน้ำวนกลับมาใช้ในกระบวนการอื่นๆก็ต้องมีการ testing ก่อนว่าน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ย
อืม
มันมีค่าตรงตามที่กรมอุตสาหกรรมกำหนดหรือเปล่า
อื ม
ค่ะ
พูดด้วยว่าเป็นแลบที่มีความสำคัญมากจริงๆค่ะน้อง่แก้ม
ใช แล้วเรามานั่งพูดถึงแลบน้ำกันเพราะอะไรคะพี่โบ
เพราะว่า VRI ของเราตอนนี้รับตรวจคุณภาพน้ำแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
ต่อ
บอกได้เลยค่ะว่าการตรวจคุณภาพน้ำของเราแบบมีทั้งแบบแพ็กเกจแล้วก็มีทั้งแบบ customize เพื่อพิเศษกับลูกค้าให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละฟาร์มด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ คือถ้าลูกค้าอยากที่จะตรวจคุณภาพน้ำเนี่ยติดต่อมาที่ VRI เนี่ยเราก็มีการกรุ๊ปตัวแพ็กเกจต่างๆที่เหมาะกับลูกค้าไว้ให้แล้วแต่ถ้า
อืม
testing item ในแพ็กเกจที่เราจัดไว้เนี่ยมันไม่ครอบคลุมตามความต้องการเลือก
อืม
customize ใส่เข้าไปได้เลย
อื
แล้วเราก็มีราคาพิเศษแบบสุดๆให้กับลูกค้าด้วยณ
ม อย่างนี้
ตอนนี้
อย่างนี้ค่ะน้องแก้มสมมติพี่รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำของพี่อ่ะก็ดูใสไม่ขุ่นพี่ไม่ตรวจความขุ่นอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะก็แล้วแต่จัดแพ็กเกจที่มันเหมาะสมกับพี่ให้เลยโอ้โห
ได้หมดเลยได้หมดเลยอย่างถ้าเป็นลูกค้าฟาร์มที่แค่อยากทวนสอบคุณภาพเฉยๆไม่ได้เอาผลไปขอ
อืม
ตัวมาตรฐานต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ดูอาจจะดูแค่เชื้อแบคทีเรียก่อโรคอย่างเดียวก็ยังได้
อืม
ได้หมดเลยค่ะ
พูดง่ายๆว่าทำเพื่อ match ให้เหมาะสมกับตัวฟาร์มของลูกค้าเองเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าลูกค้าสนใจอยากจะตรวจง่ายๆนิดเดียวเลยค่ะติดต่อที่ฝ่ายขายในเครือเว็บโปรดักต์หรือติดต่อโดยตรงมาที่
อืม
VRI ของเรานั่นเอง
ค่ะ ที่อยู่ด้านล่างเลยค่ะ
ซึ่งต้องอันนี้ต้องขอบอกเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะพี่โบว่า ในการตรวจน้ำเนี่ยเนื่องจากมันจะมีเรื่องของการตรวจเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเนาะ
ค่ะ
ขวดที่เก็บมันก็จะต้องเป็นขวดที่
อืม
พาสเจอร์ไรส์แล้ว
ค่ะพูดง่ายๆว่าต้องปลอดเชื้อมาก่อน่
ซึ่ง ใช ใช่ทาง VRI เองก็มีอุปกรณ์การเก็บน้ำเนี่ยไว้ให้กับทางลูกค้า
ค่ะ
เพียงแค่แจ้งเรามาว่าอยากตรวจแพ็กเกจไหนหรือว่าอยากตรวจ item ไหน
ค่ะ
แล้วรอ 1-3 วันเราจะส่งอุปกรณ์การเก็บน้ำกลับไปให้กับลูกค้า
อืมสะดวกมากเลยค่ะน้องแก้ม
ใช่ค่ะแล้วลูกค้าก็เก็บน้ำใส่ในอุปกรณ์นั้นส่งกลับมาที่ VRI หรือส่งโดยรถทัวร์ก็ยังได้นะ
อืม
ที่หมอชิดหรือว่าที่สายใต้ใหม่ได้เลย
อืมสะดวกมาก
แล้วเราก็จะมีหน่วยไปรับเข้าแลบเลยในวันนั้นภายใน 24 ชั่วโมง
สะดวกมากค่ะสะดวกมากสะดวกมาก
ใช่ค่ะ
แพ็กเกจดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยจะแอบมาบอกด้วยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลัง เปิดเลยเป็นเดือนแรกที่เราเปิดรับ
อืม
ตรวจน้ำเราก็เลยมีโปรโมชั่นในแต่ละแพ็กเกจมาให้กับทางลูกค้าถ้าสนใจเนี่ยต้องรีบติดต่อค่ะพี่โบ
อืม ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับทางรายการ Lab Sat ใน VPG Channel และอย่าลืมติดตามใน Facebook
และ LINE ด้วยนะคะ